คอหมูนะครับ น้ำผึ้ง วันนี้ผมจะมาทำ คอหมูย่าง หมักน้ำผึ้ง ใช้ส้อมนะครับทิ่มเนื้อหมูก่อน ทิ่มไม่ทั่วเลย กระเทียมพริกไทยนะครับรากผักชี โขลกครับ ต่อไปเป็นการหมักหมูนะครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่โขลกไว้ครับใส่ในหมูเลย ซีอิ๊วขาว เกลือ ผงฟูนะครับ ผงฟูจะทำให้หมูนุ่มนะครับ น้ำผึ้ง ขยำนะครับ และหมักทิ้งไว้2 ชั่วโมง หมัก2 ชั่วโมงนะครับไม่ต้องแช่ตู้เย็น ช่วงหมักหมูนะครับเราก็มาทำน้ำจิ้มกัน พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา มะนาว ต้นหอมซอย หอมแดงซอย ผักชีฝรั่งซอย น้ำจิ้มได้แล้วนะครับ การย่างหมูนะครับต้องย่างด้วยไฟอ่อนนะครับ อากาศดีมากครับวันนี้ ย่างอยู่หน้าบ้านนะครับ สีสันสวยงามมากครับ ได้หมูแล้วนะครับเราก็จะมาหั่นกันก่อนหั่นเลย คอหมูย่างหมักน้ำผึ้ง พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ สวยงามมาก คอหมูย่างหมักน้ำผึ้ง ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ กินเปล่าๆนะครับข้าวเหนียวไม่มี ใครมีข้าวเหนียวก็ขอด้วยนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
อะไรวะ ไป